สวัสดีครับ อ่า สวัสดีนะฮะ ตอนนี้เราทีมงานเราก็ดอนทีเวลาว่าง มาใน สถานที่ วัดสาขานะครับ เราจะไปลุยกระเตงคุณเจ๋งนะฮะ เพราะว่าเราจะมาแนวลูกทุ่งวันนี้เราจะกินกันสไตล์ผัดกระเทิงแกง ราคาก็ไม่แพงครับ ปลาดุกเล แล้วก็เป็นปลากระพง เดี๋ยวเตรียมเตรียมเตรียมมาเดี๋ยวตอนนี้เรา เรือมารับอยู่ เดี๋ยวตรงไหนแล้วเดี๋ยวเราก็จะว่ากันว่า ทีมงานกำลังจะตามมาอีกทีแล้วเดี๋ยวไงเดี๋ยวติดตามไปกับผม
สองสาม
เอาละครับ ตอนนี้พี่เก่งนะครับ กระเตงตกปลา ธรรมชาตินะครับ ได้ เอาเรือมารับเราแล้วนะฮะวันนี้พี่พี่เจ๋งพี่เจ๋ง ครับ ปลาธรรมชาติเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวลองมาเที่ยวดูได้นะครับพักผ่อนเป็นกันเองนะครับ เรากำลังตามเรากำลังตาม
ตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าไปกระเตงของพี่เจ๋งแล้วนะครับ เลาะเลียบคลองไปเรื่อยๆดูบรรยากาศ ชุมชนสองฝั่งคลอง ของวัดณที่นี้
ประจำก็เลยมาลอง
ธรรมชาติล้วนๆนะครับ เดี๋ยวดูกัน ว่าทีมงานจะได้ ปลาประเภทไหนบ้าง เออ
นี่ให้พันท้ายนรสิงห์มา ก็หัก โค้งอย่างนี้ อะไรนะ
โล่งๆครับทางโล่งๆยาวๆ เราจะไปถึงแพแล้วนะครับ เจ๋งบอกว่าต้องทำเวลาหน่อยครับ น้ำกระจาย
ถึงแล้ว นี่เป็นกระเตงแล้วนะครับ กระเตงที่เราจะมาตกปลากันนะครับ กระเตงหนึ่งกระเตง
นี่กระเตงสี่ กระเตงสาม ห้องน้ำ
อ่าปลาดุกปลาดุก ทะเลครับผม นี่ พี่เจ๋งครับนี่เจ้าของเจ้าของกระเตงนะครับผม ยังไงก็มา ใช้บริการพี่ก็ได้นะครับ มีหนุกทะเลฮะ นี่รอยสาย รุ่นลอยแล้วกระพงกันนะครับนี่บรรยากาศธรรมชาตินะครับ ครับ ของผมอยู่กระเตงนู้นนะครับ ก็ได้กระพงมาแล้วสามตัว สี่ตัวยังไงอยากให้ไปดูที่กระชัง นี่ครับยังไงก็มาอุดหนุนนะครับผม กระเตงคุณคุณเจ๋งครับ โอเคครับ วันนี้นี่ครับกลับมากระเตงตัวเองแล้วนะครับผม กระเตงสาม อ่าเมื่อกี้กระเตง น่าจะเป็นกระเตงสี่ ที่พี่เจ๋งอยู่นะครับเจ้าของกระเตงนะครับ ตรงหน้าปากอ่าวทะเลนะครับ นี่กระเตงหนึ่งกระเตงสอง ครับปากอ่าว นี่กระเตงหนึ่งกระเตงสอง รับประกันครับปาก รับประกันเลย ปลากระพง ได้แน่นอน มาอุดหนุนได้นะครับ กระเตงคุณเจ๋งครับ โอเคนะครับเดี๋ยวถ่ายรูปปลาให้ดู ครับผม
อืม
เฮ้ยเข้ากำเหรอ
เมื่อวานก่อน
ใจเย็นใจเย็นด้วย
วันก่อน พี่แนนเขาโทรถาม
โหมันยาวไหมวะ
อ่า
เฮ้ยเรียกพี่เจ๋งเขาเอาเรือปลดป่ะ
เออบอกเขาหน่อยดิ
ฮะ
บอกเขาดิ
เฮ้ยบอกบอกพี่เจ๋ง
ตะโกนถามดู ตะโกนเรียกเลย ฮัลโหล อ่า
พี่เจ๋ง พี่เจ๋ง พี่เจ๋งครับพี่เจ๋ง อยู่ป่ะ
ก็จะอยู่ จะอยู่เนี่ย
ปลาบางพังอ่ะ
พี่พี่เจ๋ง
พี่แนนพี่แนนเขาเลยเขาเขาก็ บอกได้บอกถามให้แล้ว มันเป็นผู้ว่า
เบ็ดแล้วกูเบ็ด เฮ้ยไปดูตัวเลยไอ้เชี่ย ดูทะเลตัวใหญ่อะ สายโลวะ
ภาคหน่อยภาคหน่อย
เนี่ยสายโลนะตัวนี้
ไหนโตเนี่ยตัวใหญ่
โตครับ
เลอรอรอ <laughs> หล่อจริงๆมันได้ตัว
แม่
เออ ไอ้ต้องสวิงเปล่าเฮียตัวใหญ่เอาสวิงมั้ย สวิงสวิงสวิง ได้ได้เดี๋ยวเพิ่งยกบอยใช้สวิงช้อน
ไลโลครับไลโล เดี๋ยวเอาไปเนี้ยดิ
อ๋อเอาเองไหม
นี่นี่เดี๋ยวกูรอดก่อนดิ
เดี๋ยวก็ไปพันกำอีก
เออเดี๋ยวมึงอย่าให้มันเข้ากำนะเดี๋ยวก็เข้ากำอีก เฮ้ย ไม่ต้องหรอกว่ะ เนี่ยเดี๋ยวหลุดอ่ะมาละ
ดึง ได้ไหม อู้จะฉีกแล้วเข้ามาก่อนเถอะได้ว่าเถอะไม่เป็นไร
เอาดิเอาดิ ช้อนเลยช้อนเลยเพื่อนช้อนไปเลยเออนั่นแหละนั่นแหละ
เออเออ อยู่ในความปกครองแล้ว
โอ้โห เรียบร้อยคุณมากพี่เจ๋ง
ขอบคุณครับพี่
บอกแล้วได้ตัว มันดึงอยู่ลูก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 
ไปละ
มา
เอา
เอาเอาเอาครีมมาดิ
อืม
เอาครีมมาก่อน
กิน เอาดิกูถ่ายอยู่ถ่ายอยู่
เอาครีมมาดิครีมมา เดี๋ยวปลดออกเลย
ที่จะหลุดแล้วนี่ว่ะ
เราดึงขึ้นมานี่ก่อนมาดึงขึ้นมานี่ก่อน
นี่ไงดิคีมันดิ
เฮ้ยนั่นไงไอ้โอ้เดินดูหน่อยดิโอ้กูว่าแล้ว
กูบอกแล้วมันไอ้นี่ กูจุกไว้ อ๋อกูคืนมาแล้ว
ว่าแล้ว
นี่ครับ แพ กระเตง คุณเจ๋งนะครับผมอ่า เที่ยวได้แล้ว นี่ครับ ครับคือจะปล่อยสู่ธรรมชาติอีกทีนะครับ ธรรมชาติในกระชังของผมนะครับผม โอเคครับผม สวยๆครับ กับปลาดุกไซโล บี เอ ที Fishing อ่าเต็มเต็มนี่ครับ
ถ่ายหน่อยถ่ายหน่อยถ่ายรูปหน่อย
เดี๋ยวกันไอโอนนี่เต็มเต็มครับ โอเคครับผม
อ่าถ่ายรูปหน่อยเอาเลนส์วาย
ครับ
โอมา
เฮ้ยมาอีกแล้วอีกตัวหนึ่งครับ มาอีกตัวแล้วครับโอ้โหอย่างนี้ มาอีกแล
คุณเป็น้
ว
เฮ้ยไม่รอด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 
เฮ้ยไม่รอดไม่รอดไม่รอดไอ้พุงปิ้นเลยเว้ย
ครีมมาครีม
โอ้มาอีกแล้วนี่น่าจะเป็น
ครีมครับครีม <laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเล่าได้หมดอีกสองขวด
ถือ
ให้ต่อเวลาต้องมานั่งกระเตงนี้กลมนะ
พี่แจ้งเดี๋ยวรอบหน้าเนี่ยคนเยอะกว่านี้นะ
อืม
อีกแล้วคันนี้ด้วยโอ้โห
อ่ะปล่อย
ดูเจ้าของคันหน่อย ยิ้มหน่อยครับอ่ารออีกแล้ว
อืม
รอตลอด
อ่ะ
<laughs> อ่านี่คุยครับ เจ้าของกระเตงนี่ เป็นอารมณ์ดีคุยกับ
อ่ะเดี๋ยวลูกค้าได้ปลา
ลูกค้าได้ปลาทุกคนนะครับผม
gripper อยู่ไหนวะ
ครับ
gripper แป๊บหนึ่ง ไม่ร่วงนะ เดี๋ยวแป๊บนะ
รออีกแล้วแล้วเรา
โอ้ ก็ตัวใหญ่เหมือนกันนะ
โอ้ยบอยแม่งไม่บอยแม่งยืนไม่ได้ <laughs> คันแม่งงงไอ้เหี้ยงงจะถึงน้ำแล้ว
กูประวัติซะบอกแม่งไม่รอดหรอกเจอกูเนี่ย ไวด้วย
เออถูกต้อง
อ่ะถ่ายรูปกันไอ้โอ้
เอาดิ
เออ ไซโลไซโล
มาอีกแล้วตัวที่สองนะครับ
มาหน่อย เดี๋ยวถ่ายรูปให้โอ้หน่อย
มีที่ฟิชชิ่ง เนี่ยให้หมอดิหมอดิหมอกูถ่ายไปแล้วกูถ่ายแล้วมึงถ่ายไปดิกูถ่ายแล้วกูมี
เออเออไม่เป็นไร กูถ่ายไปหลายรูปแล้วไอ้ห่า
อืมอีกหน่อยเนี่ย
ให้ปลาดุกตัวใหญ่มึงยังไม่มีเลยมึงถ่ายไปดิ
อ๋ออ๋อ
เออ
เออ
อ่ะ
โอเคครับอือ ลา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 
กดทางโน้น
อื
ไม่ใช่ อะไรไม่เกี่ยวคุณเก่งอ่ะ
บรรยากาศ กระเตงคุณเจ๋งครับผมนี่กระเตงสามกระเตงสามนี่ดุกทะเลครับผม นะ เอาอุดหนุนได้นะครับ